หายใจลมเดียวนะทำไมราอ้ามันเป็นอย่างนั้นนะราไหนครูดูดู ยชัญญา We would sing and dance around เล่าใหม่ We would sing and dance around ไม่ใช่ round แต่เป็น round We would sing and dance around ไม่ใช่ round round ไม่เอาลงมาอย่างงี้ไม่เอา อ,ออกแรงหน่อยออกแนวหน่อยออกแรงหน่อย,อออยลูกไม่ไม่ไมร้าวลงมาอย่างนี้ไม่เอาอีกที we would sing ฟังนะ we would sing and dance around around we would sing and dance around อีกแล้วมันเป็นอ้าวอีกแล้วอ่นะนยยืนดีๆยืนดีๆค่ะ เอออีทีหนึง่งเหมือนเราตั้งเอาไว้เลยข้างบนเราไม่ให้มันลงมาเป็นอา้าวอย่างเงี้ยเข้าใจปะเราค <Round. S 1> ้างไว้เลย <Round. S 1> เออ and, there, and dance, and dance. เออ we would sing and dance around ไป ดีขึ้นนะดีขึ้นนะแต่มันยังไม่อ้าวอย่างนี้อยู่อะลงมาอยู่อะ <Round. S 1> เอออันนี้แหละอีกทีนึงค่ะ would sing and the ไม่ลงไม่ล่วงไม่ล่วง round, round. ระวงังระวงังรายละเอียดเล็กๆ<ะ>ชัน,นยา We'll sing and dance around because we know, because we vow. I like to be under the sea in an octopus's garden with you. In an octopus's garden with you. In an octopus's garden with you.